สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อปั๊บโป้ค่ะ
ชื่อวิวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนกวดวิชาครูนีโอค่ะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
วันนี้นะคะปั๊บโป้นะคะจะพาวิวนะคะและเพื่อนๆไปทดลองวิทยาศาสตร์กันค่ะ
ปั๊บโป้คะเรามาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรคะ
เรื่องผักผลไม้สามารถทำให้ไฟติดได้หรือเปล่าค่ะ
เอ๊ะแล้วมันจะติดได้ไงคะปั๊บโป้
ถ้าวิวไม่รู้และเพื่อนๆไม่รู้นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์นะคะ
มะนาวสี่ขวดค่ะ
ทองแดงสี่เส้นค่ะ
สังกะสีสี่แผ่นค่ะ
สายไฟห้าเส้นค่ะ
หลอด แอล อี ดี หนึ่งหลอดค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะนำมะนาวนะคะทั้งสี่ลูกนะคะ มาเจาะด้วยทองแดงและสังกะสีนะคะ เจาะลงไปให้ลึกๆเลยนะคะทำทุกลูกนะคะ นี่ค่ะเจาะลงไปลึกๆให้มันตันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ลึกนะคะ มันจะมันจะหลุดง่ายค่ะ นี่นะคะ เจาะลงไปลึกๆเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ ลึกอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะทำให้ครบทั้งสี่ลูกเลยนะคะ นี่นะคะ
ครบยังครับได้ป่ะครับปั๊บโป้
นี่ค่ะ นะคะทำให้ครบทั้งสี่ลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกสุดท้ายนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ ลงไปนะคะ นี่นะคะ
อันนี้
นี่นะคะ
ต่อไปนะคะ เอาสายไฟค่ะพันไปที่สังกะสีลูกแรกค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ ลูกแรกนะคะ สังกะสีนะคะ ในธาตุวิทยาศาสตร์นะคะ เรียกว่าซิงค์นะคะ ตัวย่อก็คือ แซด เอ็น นะคะ
แล้วก็ใส่ไปที่
ทองแดงค่ะ
ทองแดงค่ะ ลูกที่สองค่ะ
นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ พันให้แน่นๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ครั้งก่อนเรามาทดลองทำสลามกันนะคะ ซึ่งครั้งก่อนปั๊บโป้คู่กับเชอร์แตมนะคะ แต่วันนี้เราสลับคู่กันค่ะ ก็เพื่อให้ครบทุกคู่นะคะ นี่นะคะ ปิดเทอมนี้นะคะ ปั๊บก็มาเรียนกับครูนีโอค่ะ เพราะว่ามันทำให้ได้ความรู้และไม่อยู่บ้านแบบเบื่อๆนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำนะคะ
เดี๋ยววิวต่อให้นะคะฝั่งนี้
ค่ะ เพราะถ้าบางคนอยู่บ้านนะคะ ก็มีแต่เล่นเกมนะคะ มันจะทำให้เสียเวลาเปล่าๆนะคะ ก็มาเรียนกวดวิชาครูนีโอนะคะ ก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีการทดลองสนุกๆแบบนี้ด้วยค่ะ นี่นะคะ
อ่ะต่อต่อไปต่อไปเลยค่ะ
ต่อจากนี้นะคะ สังกะสีไปทองแดงนะคะ ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ สังเกตให้ดีๆนะคะ ว่าสังกะสีไปทองแดงค่ะ
เอ๊ะ ปั๊บโป้คะ แบบนี้เขาเรียกว่าต่อแบบไหนนะคะปั๊บโป้
การต่อแบบเรียงอย่างนี้นะคะ เรียกว่าการต่อแบบซีรีส์หรืออนุกรมนั่นเองค่ะวิว
ค่ะ
นี่นะคะ ลูกสุดท้ายนะคะ ก็เหลืออยู่สองเส้นนะคะ นี่นะคะ
คือปั๊บโป้ได้แล้วค่ะ
นี่นะคะก็เหลืออยู่สองเส้นนะคะ
ได้แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะ
แล้วก็ ต่อไม่แน่นปั๊บโป้
อันนี้มันเส้นเล็กนะคะ ก็ขออนุญาตต่อรอบนะคะ นี่นะคะ ต่อให้แน่นๆค่ะ
ค่ะ แน่นนะคะปั๊บโป้
แน่นแล้วค่ะ นี่นะคะ
อ่าต่อไปนะคะ เราต่อทองแดงค่ะ
เส้นนี้นะคะ ต่อทองแดงอีกเส้นหนึ่งนะคะ ต่อสังกะสีค่ะ
ต่อสังกะสี โอเค
ต่อให้แน่นๆเลยนะคะ
ค่ะ
เจาะลึกๆด้วยนะคะ ต่อแน่นๆไว้ นี่นะคะ ต่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ
ต่อไปนะคะ เอาหลอด แอล อี ดี ค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ ทองแดงเส้นเล็ก เส้นสั้นนะคะ
พันไปเลยก็ได้ค่ะปั๊บโป้
ได้ค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวไฟดูดเลยนะคะ นี่นะคะ หมุนไปเลยค่ะ ต่อไปเลยนะคะ นี่นะคะ ต่ออย่างนี้เลยค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็ต่อกับ นี่นะคะ อีกเส้นหนึ่งต่อกับ
นี่ค่ะ จะเห็นว่าไฟติดแล้วค่ะ
สังกะสีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ติดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ติดแล้วนะคะ มีความสว่างแล้วค่ะ นี่นะคะ ว้ายพันเลยก็ได้ค่ะวิว
สอดเข้าไปสิปั๊บโป้
อ่ะ วิวทำนะคะ
ให้ปั๊บโป้ถืออย่างนี้
นี่นะคะ โอเคค่ะ วิวคะทำฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะ
ไม่ติด
นี่นะคะ ติดแล้วนะคะ
นี่ติดเหรอแต่ว่ามัน
นี่นะคะ เห็นแล้วนะคะ ว่ามันติดแล้วนะคะ จ่อลงไปเลยค่ะวิว นี่นะคะ เห็นไหมคะ
เดี๋ยวนะปั๊บโป้ยังไม่ติด
อ่ะ จับแน่นๆแล้วค่ะ ต่อเลยค่ะวิว
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวหนีบแน่นหน่อย
แน่นๆเลยนะคะ นี่นะคะ
นี่
นี่นะคะ ติดแล้วนะคะ ต่อเลยค่ะ
เหยียบหน่อยเลยปั๊บโป้เหยียบมาหน่อยนิดนึง
นี่นะคะ ติดแล้วนะคะ ก็นะคะที่มันติดนะคะ เพราะว่ามะนาวนะคะ มีสาร
มีสาร
ละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อสังกะสีจุ่มลงไปนะคะ ก็ทำให้เสียอิเล็กตรอนนะคะ ทำให้ไฟฟ้านะคะ สามารถเดินทางผ่านสายไฟหรือว่าลวดนำไฟฟ้านี้ได้นะคะ ทองแดงเป็นขั้วบวกนะคะ แล้วส่วนสังกะสีเป็นขั้วลบค่ะ นี่นะคะ หลักการนี้นะคะ ก็เป็นหลักการเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะคะ ของรถยนต์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมมาทำกันที่บ้านนะคะ